นายสนธิญาจะไปยื่นเรื่องขอให้กกต.ตรวจสอบ การถือหุ้นไอทีวีของนายพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรี ส่วนนายศรีสุวรรณจรรยา จะไปยื่นร้องกกต.ตรวจสอบ นายธนาธร กับนายปิยบุตรรายละเอียดฟังผู้สื่อข่าวรายงาน
ขณะที่นางสาวพรรณิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้านะครับกล่าวถึงกรณีนายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยจะไปยื่นร้องกกต.ตรวจสอบกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุลและตนเองแกนนำคณะก้าวหน้าปรากฏภาพที่ร้านอาหารนะครับเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมาในวันที่พูดคุยเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลว่านายธนาธรนายปิยบุตรและตนเองไปร่วมงานเลี้ยงอย่างเปิดเผยโปร่งใสไม่ได้หลบๆซ่อนๆขณะที่นายปิยบุตรพูดไปแล้วว่าเป็นการไปร่วมงานเลี้ยงฉลองชัยชนะและตนไปถึงร้านก่อนเนื่องจากทางพรรคให้ช่วยหาร้านอาหารดีๆซึ่งตนก็เป็นคนรู้จักร้านอาหารเยอะจึงต้องไปดูความเรียบร้อยของร้านตั้งแต่ก่อนหน้านายปิยบุตรและนายธนาธรจะมาและทั้ง3คนไม่ได้ไปร่วมวงประชุมด้วยโดยช่วงเย็นก็ไม่ได้มีการพูดคุยอะไรที่เป็นสาระสำคัญทางการเมืองเป็นการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันเองของคนที่หาเสียงยืนยันว่าหากกกต.เรียกก็พร้อมจะชี้แจงไม่มีปัญหาส่วนจะมองว่าเป็นเกมการเมืองหรือไม่ตนเชื่อว่าประชาชนมองออกครับนี่เป็นรายละเอียดในสำนักข่าวไทยนะครับ
เช่นเดียวกันครับนายสนธิญาเมื่อวานนี้ก็ยังเดินทางไปยื่นเรื่องร้องเรียนเพื่อขอให้กกต.ตรวจสอบเรื่องการถือหุ้นสื่อบริษัทไอทีวีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีว่ามีเข้าข่ายลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครสสตามรัฐธรรมนูญหรือไม่และขอให้เสนอเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมาเลขาธิการปปช.ออกมาแถลงชัดเจนแล้วว่านายพิธาได้แจ้งการถือหุ้นไอทีวีจำนวน 42,000 กว่าหุ้นซึ่งที่ผ่านมาในเรืองไกร เรกิจวัฒนะและนายศรีสุวรรณจรรยาก็ร้องมาแล้วตนเห็นว่านายพิธาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีใน2 เดือนข้างหน้าหากไม่ทำให้เรื่องนี้ชัดเจนจะทำให้เกิดความเสียหายตามมาครับเพราะหากศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่านายพิธามีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครและการที่เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลเซ็นส่งผู้สมัครสส400 เขตก็จะทำให้ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งจากพรรคก้าวไกลเป็นโมฆะรวมถึงการเซ็นโครงการต่างๆของรัฐบาลใหม่ในฐานะรัฐมนตรีก็จะเป็นโมฆะด้วยนะครับก็เป็นรายละเอียดที่หยิบยกมาปฏิเสธการร่วมงานกับชาติพัฒนากล้าเดี๋ยวมีรายละเอียดกันครับหยิบมาจากเว็บไซต์ของ TNA ของสำนักข่าวไทยดูโผครม.กันก่อนเลยนะครับเป็นกระแสข่าวท่ามกลางการเร่งจัดตั้ง ให้ดูโผครม.ที่เผยแพร่อยู่ในขณะนี้ก่อนนะครับกรอบเบื้องต้นก้าวไกลกับเพื่อไทยจะจัดสรรตำแหน่งครม.ในกระทรวงสำคัญสำคัญคนละครึ่งแต่พรรคก้าวไกลมีเสียงมากกว่าพรรคเพื่อไทย11เสียงครับทำให้ได้เก้าอี้มากกว่า1ตำแหน่งส่วนพรรคประชาชาติกับพรรคไทยสร้างไทยอย่างต่ำจะมี 1-2 ตำแหน่งขณะที่พรรคเสรีรวมไทยพรรคพลังสังคมใหม่และพรรคเพื่อไทยรวมพลังรวมกันคาดว่าจะได้รัฐมนตรีช่วยว่าการ1ตำแหน่งซึ่งคาดว่าพรรคเพื่อไทยครับจะได้เก้าอี้รัฐมนตรีประมาณ 14-15 เก้าอี้ทางนี้ตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยพรรคก้าวไกลจะผลักดันนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรอายุ 44 ปีว่าที่สสบัญชีรายชื่อและอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทมเข้ามารับตำแหน่งครับเพื่อผลักดันนโยบายการกระจายอำนาจและการจัดการเลือกตั้งผู้ว่าสำหรับกระทรวงการคลังนายพิธาหัวหน้าพรรคพูดทุกเวทีในการหาเสียงว่านางสาวสิริกัญญาตันสกุลอายุ 42 ปีว่าที่สสปาร์ตี้ลิสต์หญิงลำดับที่ 3 จะเข้ามาขับเคลื่อนนโยบายทางเศรษฐกิจที่พรรคได้หาเสียงไว้ทางด้านดร.สุภวุฒิสายเชื้อได้ให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้รับการทาบทามและจะไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่จากพรรคก้าวไกลครับส่วนนายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็บอกว่าแปลกใจกับการเสนอข่าวของสื่อมวลชนเรื่องการจัดสรรกระทรวงเกรดเอระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลซึ่งตนได้รับมอบหมายให้ไปพูดคุยในประเด็นเหล่านี้ด้วยโดยจะเอานโยบายและรายละเอียดต่างๆมาพูดคุยกันว่าเนื้องานเกี่ยวข้องกับกระทรวงกรมหรือหน่วยงานใดบ้างและกำลังรอพรรคเพื่อไทยอยู่ว่ามีวาระใดบ้างเนื่องจากยังไม่เสนอมาแต่ในฐานะตัวแทนพรรคก้าวไกลได้เสนอไปยังพรรคเพื่อไทยแล้วว่าวาระใดเป็นเรื่องสำคัญของพรรคก้าวไกลดังนั้นการเสนอข่าวของสื่อมวลชนจึงไกลเกินไปครับเมื่อถามย้ำว่ากระทรวงการคลังกระทรวงมหาดไทยกลาโหมต้องอยู่ในการบริหารจัดการของพรรคก้าวไกลหรือไม่นายชัยธวัฒน์กล่าวว่ายังไม่อยากให้สรุปว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะนั่งเก้าอี้นายกควบกับรัฐมนตรีกลาโหมขณะที่กระทรวงการคลังนั้นแน่นอนว่าเป็นกระทรวงที่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการบริหารเศรษฐกิจพรรคที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลต้องนั่งกระทรวงนี้ส่วนกระทรวงมหาดไทยก็มีวาระสำคัญหลายเรื่องเช่นเรื่องกระจายอำนาจที่กระทรวงมหาดไทยจะมีส่วนสำคัญหลักในการผลักดันวาระของพรรคนะครับดูภาพหัวข่าวนะครับประเด็นการเมืองนะครับจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมีภาพประกอบด้วยนะครับเป็นภาพที่พรรคก้าวไกลมีการ จัดเสวนากันนะครับเป็นภาพนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลเปิดห้องประชุมภายในพัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ทอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีจัดประชุมว่าที่สสของพรรคย้ำให้สสของพรรคท่องจำให้ขึ้นใจนะครับ ภาพหัวข่าวใหญ่ของไทยรัฐบอกอย่างนี้เลยครับพิธาสั่งเฉียบ ว่าที่สสห้ามกลาง เจ้ายศเจ้าอย่างดึงพรรคใหม่ชาติพัฒนากล้ามีเสียงเพิ่มเป็น316เพื่อไทยตั้งแง่ MOU รัฐบาลก้าวไกลเพิ่มยอด10พรรค316เสียง ดึงพรรคใหม่กับชาติพัฒนากล้าเข้าร่วมชัยธวัฒน์ขอโฟกัส MOU มากกว่าแบ่งเค้กปัดไม่ได้ยกให้เพื่อไทยคุมกระทรวงเศรษฐกิจอุบไตคุมเองมหาดไทยกลาโหมพาณิชย์อุตสาหกรรมลั่นประธานสภาต้องเป็นพระอันดับหนึ่งเพื่อคุมเกมโหวตนายกยกระดับงานสภานะครับแล้วก็มีประเด็นเรื่องของ ทักษิณชูศักดิ์แนะควรมีแค่หลักการหวั่นจุดไฟแตกแยกเตือนคิดให้ดีทสทไม่เอาด้วยเลิกมาตรา112กวนสวหายสองลุงอาสายสองลุงส่งซิกงดออกเสียงประเมินก้าวไกลได้เสียงหนุน20บวกลบไม่ถึง63เสียงไม่พอส่งพิธานั่งนายกประชาธิปัตย์แตกยับสองขั้วชิงยึดอำนาจเฉลิมขอฉันทามติซุ่มดิวร่วมรัฐบาลเพื่อไทยแต่ล็อกถล่มผิดแผนก้าวไกลแลนสไลด์ครับ
ขณะที่เพื่อไทยนะครับก็ปัดคุยแบ่งกระทรวงเผย MOU ไม่มีเรื่องม.112 นะครับโดยนายชูศักดิ์ ศิรินิลรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและที่ปรึกษาด้านกฎหมายพรรคเพื่อไทยนะครับเปิดเผยว่าพรรคก้าวไกลได้ส่งตัวร่าง MOU ในการจัดตั้งรัฐบาลให้พรรคร่วมได้พิจารณาแล้วโดยในส่วนของพรรคเพื่อไทยมอบหมายให้นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเป็นผู้ดูแลเบื้องต้นนะครับและประสานในการจัดทำ MOU ซึ่งทางนายชูศักดิ์ยังบอกนะครับว่า MOU จะไม่มีเรื่องมาตรา 112 สำหรับพรรคเพื่อไทยคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สร้างความแตกแยกในสังคมจึงอยากให้ไปคิดดูให้ดีนอกจากนี้ยังยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่ได้พูดคุยเรื่องการแบ่งกระทรวงข่าวที่ออกมาก็เป็นแค่ข่าวคนในพรรคยังไม่ได้พูดคุยกันเรื่องนี้และไม่อยากให้มีปรากฏภาพว่ามีการแบ่งเค้กกันซึ่งเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยสงวนท่าทีไม่ทำอะไรให้ล้ำเกินหน้าไปจนทำให้มีความรู้สึกว่าเราแบ่งขนมกันส่วนความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับหลังมีรายงานว่านายพิจารณ์ ชาวพัฒนวงศ์รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลกำลังประสานพรรคเล็กหนึ่งเสียงเข้าร่วมรัฐบาลอีกนะครับโดยมีนายกฤติทัศน์แสงเพชรโยธินว่าที่สสของพรรคใหม่ที่รับข้อเสนอร่วมรัฐบาลไปพิจารณาซึ่งล่าสุดนะครับทาง Facebook ของพรรคใหม่ได้โพสต์ข้อความว่ามติคณะกรรมการบริหารพรรคใหม่สรุปเข้าร่วมรัฐบาลอย่างไม่มีเงื่อนไขเพื่อทำงานให้ประสบผลเพื่อหนึ่งเสียงที่ประชาชนสนับสนุนพรรคใหม่ทั้งนี้พรรคใหม่จะออกแถลงการอย่างเป็นทางการให้ทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขณะที่เพิ่มเติมในประเด็นเรื่องของพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาปัดข่าวลือร่วมรัฐบาลก้าวไกลโดยทางนายชัยชนะเดชเดโชว่าที่สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดถึงกรณีที่มีกระแสข่าวความเคลื่อนไหวของว่าที่สสพรรคโดยมีการระบุว่านายเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์พยายามติดต่อไปยังพรรคก้าวไกลและเพื่อไทยเพื่อขอร่วมรัฐบาลโดยมีนายเดชอิศขาวทองว่าที่สสสงขลาและตนเป็นคีย์แมนหลักในการเดินเกมขอยืนยันนะครับว่ากระแสข่าวนี้ไม่เป็นความจริง การตัดสินใจว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไปในทิศทางใดนั้นต้องรอกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่เนื่องจากหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันคือนายจุรินทร์ได้แจ้งลาออกไปก่อนหน้านี้นะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดในเว็บไซต์ td.mcot สำนักข่าวไทยครับมาดูพาดหัวในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์เช้าวันนี้ครับเป็นพาดหัวกรอบใหญ่นะครับ ทีมนายกควบบัวแก้วรัฐบาลพิธาหนึ่งสมศักดิ์เต็งรัฐมนตรีเกษตรพรรคใหม่ชาติพัฒนากล้าเข้าร่วมเพิ่ม316เพื่อไทยค้านนิรโทษกรรมผวาโยงช่วยแมวว่าที่รัฐบาลพิธาหนึ่งแบ่งกระทรวงพิธานั่งนายกควบต่างประเทศส่วนกลาโหมต้องหาคนที่เป็นที่ยอมรับในกองทัพก้าวไกลขอคุมกระทรวงทรัพย์เพื่อแก้ปัญหาที่ดินที่ทำกินฝุ่นPM 2.5 เพื่อไทยจอง กระทรวงเศรษฐกิจสาธารณสุขต่อยอดนโยบาย30 บาทขณะที่สมศักดิ์เป็นรัฐมนตรีเกษตรวันนอนั่งยุติธรรมสพัฒน์เฉลิมชัยนำ16 สสขอร่วมรัฐบาลขอรัฐมนตรีแรงงานและรัฐมนตรีช่วยอีกหนึ่งตำแหน่งขณะที่พรรคใหม่ชาติพัฒนากล้าร่วมรัฐบาลเพิ่มเป็น316 เสียงด้านเด็กประชาธิปัตย์ปัดข่าวเฉลิมชัยขนสสในกลุ่มไปขอร่วมรัฐบาลครับ
แต่ว่ามีข่าวด่วนมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับว่าพรรคก้าวไกลแถลงขอโทษปมพรรคชาติพัฒนากล้ายืนยันฟังเสียงประชาชนไม่ร่วมรัฐบาลกับชาติพัฒนากล้าครับสืบเนื่องจากกรณีที่พรรคก้าวไกลได้เจรจากับพรรคชาติพัฒนากล้าเพื่อตกลงโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีและเข้าร่วมรัฐบาลกรณีดังกล่าวครับได้ทำให้เกิดกระแสวิจารณ์อย่างกว้างขวางจากประชาชนเจ้าหน้าที่พรรคคณะทำงานจังหวัดและสมาชิกพรรคส่วนใหญ่มีความเห็นตรงกันว่าไม่สามารถยอมรับการเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคชาติพัฒนากล้าได้นอกจากนี้ในที่ประชุมร่วมของว่าที่ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลก็มีมติสอดคล้องกับประชาชนว่าไม่สามารถยอมรับได้เช่นกันครับด้วยเหตุนี้กรรมการบริหารพรรคจึงน้อมรับมติดังกล่าวมาปฏิบัติเราจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติพัฒนากล้าและจะเดินหน้าพูดคุยและทำความเข้าใจเพื่อขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาเพื่อได้เสียงพอในการโหวตนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุดครับพรรคก้าวไกลขอน้อมรับคำวิจารณ์ทั้งหมดและกราบขออภัยประชาชนที่ทำให้ทุกท่านผิดหวังพรรคก้าวไกลยืนยันว่าการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกลจะทำบนพื้นฐานจุดยืนทางการเมืองนโยบายหลักของพรรคตามที่ได้เคยหาเสียงไว้รวมถึงขอโทษพรรคชาติพัฒนากล้าที่ต้องยุติการเจรจาครั้งนี้ครับและสุดท้ายนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชนเจ้าหน้าที่พรรคและว่าที่ผู้แทนราษฎรก้าวไกลทุกคนที่คอยตรวจสอบท้วงติงการทำงานของผู้บริหารพรรคเพื่อให้พรรคยืนหยัดในจุดยืนอุดมการณ์เดิมอย่างมั่นคงพรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค มีพาดหัวข่าวประเด็นการเมืองนี้นะครับอยู่ในหนังสือพิมพ์ข่าวสดครับข่าวสดพาดหัวบอกว่าสวซีกลุงซีกสองลุงโนโหวตทีมดึงเพิ่ม10 พรรค316 เสียงแจงยังไม่มีแบ่งกระทรวงเดชอิศชัยชนะชี้ข่าวลือโต้16ประชาธิปัตย์ซบขั้วก้าวไกล ก้าวไกลดึงอีก2พรรคชาติพัฒนากล้าพรรคใหม่เพิ่มเป็น10พรรค316เสียงหนุนพิธานายกพิจารณ์แย้มอาจมีพรรคอื่นอีกแต่ยังตกลงกันไม่ได้2พรรคใหญ่ชักแถวโต้แบ่งเค้กรัฐมนตรีแล้วชัยธวัฒน์ยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจา MOU ชูศักดิ์แนะบันทึกข้อตกลงควรมีแค่หลักการร่วมรัฐบาลรายละเอียดนโยบายไปคุยนอกรอบเดชอิศและชัยชนะโต้ข่าวลือขน16สสประชาธิปัตย์ขอร่วมรัฐบาลแกนนำฝ่ายรัฐบาลนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.